หนึ่งในมัสยิดที่สวยที่สุดในโลก ทุกคนคิดว่าเป็นที่ไหนกันคะสำหรับ ที เอฟ ยู คงหนีไม่พ้นมัสยิดสีชมพู ประเทศอิหร่าน อิหร่านคือดินแดนอารยธรรมของเปอร์เซียที่รุ่งเรืองมากๆ และมัสยิดสีชมพูก็คือหนึ่งในนั้น พอได้ชื่อว่าเป็นสุเหร่าที่สวยงามที่สุดในโลก และสำคัญที่สุดในอิหร่าน มีอายุเก่าแก่ หนึ่งร้อย ปี เอกลักษณ์ของมัสยิดนี้คือ ส่วนต่างๆ จะถูกตกแต่งด้วยกระจกและกระเบื้อง โดยเน้นโทนสีชมพูเป็นหลัก และที่ทำให้ต่างจากที่อื่นเลยคือ เมื่อแสงอาทิตย์ส่องเข้าไปในตัวอาคารผ่านหน้าต่างกระจกหลากสีทำให้ห้องโถงของมัสยิดงดงาม สวยเด่นและแปลกตามาก ที่นี่ยังใช้เวลาสร้างถึง สิบสอง ปีเลยนะคะ และจุดเด่นอีกอย่างของที่นี่คือ ซุ้มโค้งและเพดานโค้ง และในแต่ละช่วงเวลาที่จะเห็นสีสันแตกต่างกัน
นี่แหละใช่ไหมครับแสงตรงนี้ใช่ไหมด้านหลังตรงนี้แหละคือแสงที่เราพูดถึงแต่ว่าขนาดมุมแค่มุมนี้นะครับก็เท่าที่ดูนะครับนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะแล้วก็ยังได้ภาพที่สวยงามอยู่เป็นอีกหนึ่งที่นะครับเรียกได้ว่าถ้ามาที่เมือง
ใช่
Shiraz เนี่ยทุกคนเนี่ยเขาต้องมีภาพนี้สักภาพหนึ่ง
เป็นที่ไฮไลท์ที่ต้องมา
สำหรับใครที่อยากลองเดินทางไปเที่ยว แนะนำว่าให้ไปในช่วง แปดโมงเช้าเพราะพระอาทิตย์ส่องเข้ามาพอดี สวยมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ได้เลยนะคะ